พร้อมเพื่อเป็นกระบะสายลุยโดยเฉพาะนะคะพี่น้องคะนะคะพี่น้องคะว่าคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับรายการสาวนิพาม่วนสวนมาเบิงรถอีกแล้วนะคะพี่น้องคะก็กลับมาพ้อกับนิจาก RegentHome Car นะคะ แล้วก็มาพร้อม Mazda BT ห้าสิบ คันนี้นะคะพี่น้อง คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องเป็นปีใหม่นะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้เหมาะกับพี่น้องชาวภาคอีสานของเขามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่อึดทนแข็งแกร่งและก็สายลุยนะคะพี่น้องคะมาพร้อมออปชันหลากหลายเลยค่ะเขาไปติดตามออปชันพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องคะไปกันเลยจ้า เขากันมาอยู่ด้านหน้าของ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้กันแล้วนะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะตามที่พี่น้องเห็นนะคะ จะเป็นรถที่สปอร์ตดุดันแล้วก็เท่แล้วก็ สายลุยมากๆเลยค่ะพี่น้องคะคันนี้ก็คือ Mazda BT ห้าสิบ เป็นเครื่อง สองพันสอง นะคะ เป็นรุ่น Hi-Racer เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องคะไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะ พี่น้องให้เห็นตากล้องเขามาแพนเบื้องด้านหน้านะคะพี่น้องคะเพิ่นจะมาพร้อมไฟหน้าแบบตาเพชรคู่หน้านะคะพี่น้องคะกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะคะนี่ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะพี่น้องคะมีโครเมียมเกือบทุกจุดนะคะพี่น้องคะตัวนี้ถือว่า สวยและดุดันแฮงค่ะพี่น้องคะแล้วก็จะมีตัวด้านหน้านี่เป็นตัวเขาเอิ้นว่าเป็นตัวชุดแต่งจากศูนย์มาสด้านะคะพี่น้องคะนี่ คันนี้นะคะ RegentHome Car เปิดตัวในราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะพี่น้องคะผ่อนได้ยาวๆถึง แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีนะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะตัว Mazda BT ห้าสิบ ป้ายแดงเปิดตัวในราคา เก้าแสน กว่าบาทนะคะพี่น้องคะถัดมาเลยค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะจะสังเกตว่าตัว Mazda BT ห้าสิบ เพิ่นเฮ็ดมาพร้อมเพื่อเป็นกระบะสายลุยโดยเฉพาะนะคะพี่น้องคะนี่คือโป่งซุ้มล้อนะคะพี่น้องคะนี่ เพราะว่าจะเป็นการรองรับล้อที่ขนาดใหญ่นะคะพี่น้องคะดอกยางเพิ่นก็สีใหญ่นะคะตัวนี้จะเป็นล้อเดิมนะคะล้อล้อเดิมจากศูนย์มาสด้าเลยนะคะตัวนี้นะคะพี่น้องคะแม็กก็จะเป็นแม็กแบบแต่งจากศูนย์เลยนะคะพี่น้องคะสภาพถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะพี่น้องนี่ เหมาะกับชาวภาคอีสานของเขามากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นรถที่แบบว่า สปอร์ตแล้วก็แบบสายลุยค่ะพี่น้องคะเป็นแบบอึดแบบทนแบบแข็งแกร่งนะคะพี่น้องคะนี่ตัวนี้จะนะคะจะเป็นตัวสีเทานะคะพี่น้องคะซึ่งจะเป็นสีเทาอ่าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะพี่น้องคะบ่มีการกลับสีบ่มีการตัดต่อหรือย้อมแมวให้พี่น้องนะคะพี่น้องถัดมาเลยนะคะพี่น้องคะตัวนี้จะมาพร้อมกระจกมองข้างนะคะแบบปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเช่นเดิมนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้ก็ถือว่า ออปชันค่อนข้างครบนะคะ ตัว Mazda BT ห้าสิบ นะคะ และที่สำคัญนะคะพี่น้องคะมานี่บันไดข้างนะคะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นตัวเดิมจากศูนย์ Mazda เลยนะคะพี่น้องคะสปอร์ตดุดันมากๆเลยค่ะพี่น้อง ป้ายแดงขายอยู่ที่ เก้าแสนอย่างที่นี่บอกไปนะคะ แต่ RegentHome Car เมื่อนี้ขายแค่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะผู้ใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลให้ติดต่อมาตามช่องทางได้เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะเฮากะสีมาเบิง ภายในกันก่อนนะคะพี่น้อง ออปชันเบื้องต้นนะคะก่อนที่เขาจะเข้าไปในภายห้องโดยสารนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแผงประตูด้านข้างนะคะพี่น้องคะก็จะมีตัว ควบคุมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเช่นเดิมนะคะพี่น้องคะตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะคะพี่น้องนี่ สวยงามมากๆค่ะพี่น้องคะคันนี้นะคะขอย้ำอีกทีนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ พี่น้องคะรีบๆจับจองกันเข้ามานะคะ พี่น้องและบ่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวนี้สิพาไปเบิ่งด้านในห้องโดยสารนะคะ พี่น้องคะว่าออปชั่นภายในเพิ่นสิมีอีหยังแน่นะคะ ติดตามกันได้เลยจ้าค่ะพี่น้องเขากลับมาอยู่ภายในห้องโดยสารคันนี้กันแล้วนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวนี้สิมาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะคะ พี่น้องว่าเครื่องยนต์เพิ่นสิแบบว่าปกติบ่ช่วงล่างดังดีบ่หรือว่าทุกอย่างโอเคบ่นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวนี้สิพาไปเบิ่งกันนะคะ เครื่องยนต์ถือว่าเสียงปกตินะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่า ถือว่าโอเคพร้อมใช้งานนะคะพี่น้องคะอย่างที่นี่เคยบอกไปในเบื้องต้นนะคะพี่น้องคะว่าคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะพี่น้องคะเป็นไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะคันนี้ยังมีประวัติศูนย์อยู่นะคะพี่น้องคะและยังมีประกันศูนย์อยู่นะไมล์อยู่ที่ สองหมื่น โลนะคะพี่น้องคะไมล์น้อยนะคะ สภาพดีนะคะบ่มีการกลับไมล์บ่มีการก่อไมล์นะคะ ไมล์แท้รับประกันได้เลยค่ะพี่น้องคะ นี่ก็คือเสียงเครื่องยนต์นะ ถัดมานะคะพี่น้อง พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ ซึ่งเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพี่น้องคะนี่ Mazda BT ห้าสิบคันนี้มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะคะหนึ่งแบบจะอยู่ตรงที่พวงมาลัยนะคะสองจะอยู่ตรงที่คอนโซลด้านหน้าอ่าด้านหน้าของคนนั่งขาคนขับนะคะพี่น้องคะนี่ ถือว่าทะมัดทะแมงนะคะในการนั่งนะคะถือว่าโอเคนะคะพี่น้องคะคอนโซลด้านกลางนะคะนี่ก็จะเป็นตัวสีดำนะคะพี่น้องคะมาพร้อมหน้าจอเดิมแท้จาก Mazda นะคะพี่น้องนี่ และมี power outlet พร้อมนะคะพี่น้องคะ นี่ว่ารถสมัยนี้นะคะ จะพัฒนาค่อนข้างที่จะมี power outlet หรือว่าปลั๊ก ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าปลั๊กสัญญาณไฟเกือบทุกรุ่นแล้วนะคะพี่น้องคะ ถัดมาค่ะพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่น้องคะเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะคะเพราะว่ามีบวกและก็ลบในเกียร์เดียวนะคะพี่น้องคะซึ่งจะมีเกียร์ manual และก็เกียร์ออโต้นะคะอย่างที่นี่เคยบอกในทุกๆคลิปนะคะพี่น้องคะ เบาะนะคะพี่น้องคะนี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะหนังนะคะซึ่งเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ นะคะนี่เบาะหนังแท้นะคะพี่น้องคะสภาพดีบ่มียุบบ่มีย้วยนะคะพี่น้องคะสามารถใช้งานได้เลยนะคะซื้อรถจาก RegentHome Car มือนี้ รถสภาพเกรด A นะคะพี่น้องคะพรีเมียมทุกคันนะคะพี่น้องเขามีการบำรุงรักษาสภาพให้เกือบ ทุกอย่างนะคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่น้องคะนี่กล้าการันตีได้เลยนะคะพี่น้อง ตัวนี้นะคะไฟในเก๋งก็ใช้งานได้ปกตินะนี่ พี่น้องอย่างที่นี่บอกว่ามันไม่พอจังไหนนะคะพี่น้องคะเพราะว่าพวกนี้ แผ่นบังแดดนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยค่ะพี่น้องนี่สองข้างนะคะยังไม่ได้แกะเลยค่ะพี่น้องคะซึ่งเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะพี่น้องคะและ RegentHome Car ก็นำมาขายในราคาแค่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นซึ่งในราคาป้ายแดงอาจจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานเราขึ้น pop-up เนาะ มีช่องเก็บของน้ำนะคะพี่น้องคะนี่ power outlet มีอยู่เกือบทุกช่องนะคะพี่น้องนี่ อยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของกระจุกกระจิกนะคะสามารถวางสิ่งของได้แล้วก็มาพร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะพี่น้องคะ ซึ่งออปชั่นก็เป็น standard ของเกือบทุกรุ่นนะคะพี่น้องคะ ตัว Mazda บี ที ห้าศูนย์คันนี้เป็นเครื่อง สองพันสอง นะคะพี่น้องคะเป็นรุ่น Hi-Racer นะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้อง RegentHome Car นะคะเขามีการค้าสปาให้พี่น้องอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะพี่น้องมั่นใจได้เลยนะคะเดี๋ยวตีสิพาไปเบิ้งของโดยสารด้านหลังกันนะคะพี่น้องคะไปกันเลยจ้า เขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังของโดยสารของ Mazda บี ที ห้าศูนย์กันแล้วนะคะพี่น้องคะก่อนที่สิขึ้นห้องโดยสารด้านหลังนะคะนี่ก็สามารถเหยียบบันไดนะคะนี่ เหยียบบันไดแล้วก็ก้าวขึ้นได้อย่างสะดวกสบายนะคะพี่น้องคะนี่ เหมาะสำหรับผู้ที่มีแบบว่าผู้โดยสารเป็นเด็กหรือว่าผู้โดยสารที่แบบว่าสูงวัยนะคะพี่น้องคะก็สามารถ เหยียบบันไดแล้วก็ขึ้นมาได้เลยนะคะพี่น้องคะเขาก็มาอยู่ด้านหลังแล้วนะคะพี่น้องนี่เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องคะเบาะหนังสภาพดีบ่มียุบบ่มีย้วยนะคะพี่น้องคะนี่ ถือว่านั่งได้สะดวกสบายนะคะนั่งได้ประมาณ สองถึงสามถึงสี่ คนนะคะพี่น้องคะนี่ สภาพดีมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ ไปใส่กระบอกพ้นนะคะพี่น้องคะคันนี้มี power outlet เกือบทุกจุดนะคะนี่ รองรับ สิบสอง โวลต์นะคะพี่น้องคะทุกจุดเลยนี่มีเกือบทุกจุดด้านหลังก็มีนะคะชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะคะ รองรับไปทุกสรีระนะคะ พี่น้องคะเบาะนี่สามารถ ยืดขาตรงนะคะ ตรง headstone ด้านหัวเขากับบ บชนนะคะ พี่น้องคะนี่สามารถนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะนี่ก็นั่งได้จริง ๆ นะคะนี่ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าโอเคนะคะ พี่น้องคะ Mazda BT ห้าสิบ ขายอยู่ที่ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะรีบจับจองกันเข้ามานะคะ พี่น้องคะเขามีโปรโมชั่นหลากหลายรอพี่น้องอยู่นะคะ พี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เขาไปเบื้องด้านหลังของกระบะคันนี้กันเลยนะคะ พี่น้องคะว่าเพิ่นจะมีออปชันอีหยังเพิ่มเติมมาแน่นะคะ สภาพสิดีปานใดนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกับนี้เลยจ้า ค่ะพี่น้องเขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังของกระบะ Mazda BT ห้าสิบคันนี้กันแล้วนะคะ พี่น้องคะนี่พี่น้องนี่อยากจะ present มากๆเลย ตัวนี้จะมีตัวกันชนด้านหลังนะคะ พี่น้องคะนี่ กันชนด้านหลังนะ นี่ ออปชั่นครบค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะจะเห็นสัญลักษณ์ของ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะพี่น้องคะ RegentHome Car ขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนป้ายแดงอยู่ประมาณ เก้าแสนกว่าบาทนะคะพี่น้องคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่น ต้นๆนะคะพี่น้องคะผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่งวดหรือว่า เจ็ด ปีนะคะ คันนี้ย้ำนะคะ ยังมีประวัติศูนย์และก็ยังมีประกันศูนย์เหลืออยู่นะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นนะคะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลนะเดี๋ยวนี้จะพาขึ้นไปเบิ้งแม็กไลน์เนอร์ของกระบะด้านหลังกันนะคะ พี่น้องคะสภาพดีจะดีปานใดนะคะ ติดตามกันเลยนะจ้า นี่เขาก็เปิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะบ่งบอกว่ารถผ่านการใช้งานมาหน่อยแฮงนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลรักษาสภาพดีมากๆนะคะ พี่น้องคะ นี่ กระบะก็สามารถขนของได้หลากหลายนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ พี่น้องคะใช้งานต่างจังหวัดก็ดีใช้งานในเมืองก็ดีนะคะ พี่น้องคะขึ้นเขาลงห้วย ชาวภาคอีสานเขาเอาไปขนเกษตรกรได้ดีนะคะ พี่น้องคะนี่ ขายในราคาถูกมากๆนะคะ พี่น้อง นี่นะคะก็จะมีตัวสติกเกอร์ Hi Lecture นะคะ พี่น้องคะนี่ เป็นรุ่นของ Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะ พี่น้องคะ นี่ให้เบิ้ง ให้เบิ้งตัวนี้อีกทีนะคะโปงซุ้มล้อนะคะ พี่น้องคะซึ่งเพิ่นจะเฮ็ดมารองรับกับล้อเขานะคะ เพราะว่าล้อเพิ่นค่อนข้าง ใหญ่เลยค่ะ พี่น้องคะดอกยางก็ใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นรถที่แบบ สายลุยมากๆเลยนะคะ พี่น้องคะพี่น้องเขาก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องคะตามที่พี่น้องสงสัยมันบอกว่า Mazda เพิ่นจะเป็นกระบะค่อนข้างใหญ่สิเปลืองน้ำมันบอนะคะ พี่น้องคะซึ่งเป็นเครื่องยนต์หรือเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเขามาพร้อมรุ่นไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้อง นี่เพียงเปิดตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พี่น้องคะนี่เครื่องยนต์ดีเซลนะ Mazda BT ห้าสิบคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พี่น้องคะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ พี่น้องคะ save ค่าใช้จ่ายให้พี่น้องบ้านเฮาได้อย่างดีเลยค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเขาแพนเบิ้งรอบๆนะคะ พี่น้องคะตัวล้อนะคะ ตัวโปรงซุ้มล้อนะคะ หรือแม้ตัวบันไดคางหรือว่ามีราวแร็คพร้อมนะคะ พี่น้องคะนี่ ราวแร็คสามารถใส่งานได้นะคะ วางสัมภาระด้านบนหรือว่าวางสิ่งของนะคะ พี่น้องคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ พี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะเฮาสิไปเบิ่งของเครื่องของ Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้กันนะคะ พี่น้องคะตามนี้ไปเบิ่งกันเลยจ้า
ค่ะพี่น้องเขากันไม่อยู่ตรงด้านหน้าของเครื่องคันนี้กันแล้วนะคะ พี่น้องคะเครื่องยนต์ถือว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็เครื่องยนต์ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะคะ พี่น้องคะสภาพโอเคมากๆเลยนะคะ เป็นรถยนต์ที่พร้อมใช้งานนะคะ พี่น้องคะมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ RegentHome Car เขามีการค้าสปาเองให้กับมือนะคะ พี่น้องคะนี่ เขามีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือว่าถ่ายของเหลวหรือว่าเช็คช่วงล่างนะคะพี่น้องคะเช็คเครื่องยนต์โดยรวมให้พี่น้องแล้วนะคะพี่น้องคะซื้อรถกับ RegentHome Car เมื่อนี้นะคะ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าได้รถดี สภาพสวยพร้อมใช้งานไปใส่แน่นอนค่ะพี่น้องคะ นี่ กันเอาเขาเอิ้นว่าฉนวนกันความร้อนนะคะพี่น้องคะก็ยังสภาพดีนะคะพี่น้องคะนี่และที่สำคัญยังมีมอกรอบมาตรฐานจากโรงงานยังอยู่นะคะพี่น้องคะ หัวน็อตบ่มีการแกะบ่มีการถอดนะคะพี่น้องคะบ่มีการเคลื่อนย้ายนะคะ เป็นหัวน็อตแท้หัวน็อตเดิมนะคะพี่น้องคะ สีก็ถือว่าบ่หนาหรือว่าบ่บางจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเป็นสีปกติจากโรงงานนะคะ รถของ RegentHome Car เขามีการรับประกันโครงสร้างหลักเกือบทุกจุดให้พี่น้องนะคะ เพราะว่าเขาผ่านการตรวจ inspection นะคะพี่น้องคะมีรายงานการตรวจสภาพหนึ่งร้อยรายการนะคะ สามารถขอเขาขอเขาได้เลยนะคะพี่น้องคะรายงานการตรวจสภาพนะ ค่ะนี่ขอย้ำอีกทีนะคะพี่น้องคะ RegentHome Car เขาขาย Mazda บี ที ห้าศูนย์อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่น้องคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะพี่น้องคะแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่งวดหรือว่า เจ็ด ปีนะคะพี่น้องคะนี่ ป้ายแดงอยู่ที่ราคา เก้าแสนนะคะพี่น้องคะซื้อกับ RegentHome Car เมื่อนี้ประหยัดเกือบ สามถึงสี่แสนเลยนะคะพี่น้องคะได้รถสภาพเทียบเท่าป้ายแดงนะคะ สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ขอการันตีได้เลยนะคะพี่น้องคะคันนี้ยังมีประวัติศูนย์แล้วก็ยังมีประกันศูนย์อยู่นะคะพี่น้องคะมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และก็ที่สำคัญนี้นะคะขอให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ RegentHome Car นำนะคะพี่น้องคะ และก็ผู้ใดอยากสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้หรือว่าติดต่อตามช่องทางที่เฮาให้พี่น้องไว้ด้านล่างได้เลยนะคะพี่น้องคะและก่อนจากกันวันนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ